สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำบอร์ดที่ใช้เกี่ยวกับ Arduino นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็บอร์ดนะครับเป็นบอร์ด Arduino ชุด Microcontroller นะครับที่พัฒนาโดย Arduino Foundation นะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างโปรเจกต์ต่างๆได้ง่ายนะครับผมแบบว่าไปต่อสายบอร์ดสายไฟอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็บอร์ด Arduino หลักๆนะครับ ก็ที่ได้รับความนิยมเฉพาะตัวที่แตกต่างตามประเภทของโปรเจกต์นะครับผมมันก็จะมีแบบว่าหลากหลายประเภทขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำประมาณ 4 3 4 ตัวนะครับ EP แรก มาดูกันที่ตัวแรกนะครับผมArduino Uno นะครับผมเป็นชิป ATmega 328P นะครับผมก็ความเร็วที่ 16 มาร์กนะครับคุณสมบัติเป็นบอร์ดที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับในการแบบว่า ลงโค้ดต่างๆอะไรพวกนี้ครับผม ต่อไปครับก็จะเป็นตัวที่ 2 นะครับผมเป็นชิปATmega 328P นะครับเป็น Arduino Nano นะครับผมตัวนี้ความเร็ว 16 วัตต์เช่นกันครับ ตัวนี้จะย่อขนาดเล็กกว่านะครับผม เล็กกว่า Arduino Uno อันแรกนะครับ ตัวนี้ ก็บอร์ดนะครับตัวนี้ต้องการขนาดที่เล็กลงนะครับบอร์ดคันนี้จะมีสมบัติเหมือนกับ Uno นะครับแต่จะมีขนาดเล็กกว่านะครับผม ต่อไปเป็นบอร์ดที่ 3 นะครับ Arduino Mega นะครับ 2560 นะครับความเร็ว 16 มาร์กเหมือนกันครับ คุณสมบัติก็จะมีว่าพอร์ต I/O มากกว่าเหมาะสำหรับโปรเจกต์ต้องการ support จำนวนมากครับผมต้องการพอร์ตนะครับแบบว่ามากๆนะครับผม หลายๆอย่างครับเช่นหุ่นยนต์ควบคุมระบบอะไรที่มีเซ็นเซอร์หลายๆตัวนะครับบอร์ดตัวที่ 3 เหมาะมากครับ ต่อไปนะครับเป็นบอร์ดตัวที่ 4 นะครับผม Arduino Leonardo นะครับผม ความเร็วสูงของมาเช่นกันครับ คุณสมบัตินะครับ สามารถทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ USB ก็ได้ครับ เมาส์คีย์บอร์ดครับผม การใช้งานก็เหมาะสำหรับโปรเจกต์ที่ต้องการตอบโต้กับความคอมพิวเตอร์นะครับผม USB ต่างๆ อะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ เป็นพอร์ตตัวเล็กนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำบอร์ดนะครับผม EP นี้ก็ประมาณ 3-4 ตัวนะครับผม เดี๋ยวอีกประมาณหลายตัวจะตามมาใน EP หน้าครับผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ